ชาวราศีกุมนะคะพฤศจิกา 2568 การงานธุรกิจการค้าขายแล้วก็การเงินเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอเริ่มเรื่องอะไรดีนะขอเริ่มเรื่องที่เรื่องการงานก่อนแล้วกันนะคะการงานธุรกิจนะคะ การค้าขายชาวราศีกุมพฤศจิกา 68 นะคะ ชาวราศีกุมนะคะไปต่อในเรื่องงานนะคะให้ไปต่อให้มองหาโอกาสดีๆในการทำงานในการทำธุรกิจในการสร้างรายได้ในการสร้างความมั่นคงทางงานทางธุรกิจให้กับตัวเองนะท่านจะมองเห็นโอกาสที่ดีในการสร้างนะคะบางครั้งท่านยืนอยู่ในจุดที่ท่านมองว่าเฮ้ยจุดเนี้ยมันไม่ค่อยดีแต่มันจะมีโอกาสดีๆหยิบยื่นเข้ามาให้กับชาวราศีกุมในเดือนพฤศจิกาในเรื่องงานในเรื่องธุรกิจในเรื่องโปรเจกต์โครงการอย่าหวาดกลัวท่านอย่าวุ่นวายอย่าสับสนอย่าเครียดวิตกกังวลกับหน้าที่การงานมากเกินไปเปิดใจยอมรับความจริงปล่อยวางแล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่ทำท่านจะเห็นโอกาสมากมายในการสร้างงานสร้างรายได้สร้างธุรกิจสร้างการค้าขายนะคะชาวราศีกุมนะคะ ได้ไพ่ King of Cup Knight of Cup อัศวินถือถ้วยมีเกณฑ์สำเร็จสมหวังค่อนข้างที่จะไปได้ด้วยดีราบรื่นไปได้อย่างสง่าผ่าเผยในเรื่องงานในเรื่องธุรกิจนะทุกสิ่งทุกอย่างกำลังย่างก้าวเข้าสู่ความมั่นคงทางการงานทางธุรกิจทางโปรเจกต์โครงการต่างๆนะคะชาวราศีกุมค่ะ ชาวราศีกุมนะคะมี judgment นะคะบางท่านรองานรอข่าวดีรอโปรเจกต์โครงการต่างๆที่ท่านไปยื่นเสนอไว้นะคะมีเกณฑ์ที่จะสมหวังสมปรารถนาเขาจะเรียกท่านนะคะหรือบางท่านไปสอบสัมภาษณ์งานหรือสอบบรรจุอะไรไว้ต่างๆเนี่ยมีเกณฑ์ที่เขาจะเรียกตัวในเร็ววันผ่านเกณฑ์นะคะมีโอกาสได้บรรจุแต่งตั้งอะไรเงี้ยปรับเลื่อนยศตำแหน่งหรือปรับเงินเดือนนะคะหรือเปลี่ยนงานหรือบางครั้งอาจจะข่าวดีเรื่องการค้าขายการธุรกิจนะคะหรือเรื่องการงานทุกสิ่งทุกอย่างชาวราศีกุมนะขอเพียงแค่ว่าคุณจิตใจคุณสงบมากพอนะสิ่งดีๆต่างๆจะเข้ามาในชีวิตชาวราศีกุมมากมายนะคะแต่คุณต้องจิตใจสงบนะอย่าวุ่นวายอย่าสับสนอย่าขุ่นมัวนะอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดเมื่อปล่อยวางได้มีความสุขกับสิ่งที่ทำนะสิ่งที่ดีมันจะพลั่งพลูเข้ามาหาชาวราศีกุมนะคะขอสถานการณ์เรื่องการเงินชาวราศีกุมนะคะ ชาวราศีกุมนะคะมีเงินแต่ไม่ค่อยมีเวลาได้ใช้ นะคะมีเงินแต่ไม่ค่อยมีเวลาได้ใช้นะคะค่อนข้างสุขสบายแต่ยังไม่ค่อยมีเวลาใช้เงินนะเงินค่อนข้างสบายอะ่ะอยากใช้อยู่เป็นช่วงจังหวะที่อยากใช้เงินแต่ยังใช้ไม่ได้ยังติดภาระเรื่องหน้าที่การงานอยู่ก็เลยไปต่อไม่ได้ในเรื่องก็เลยยังไม่ค่อยมีเวลาในเรื่องการเงินนะคะ ชาวราศีกุมนะคะค่อนข้างจะอู้ฟู่สุขสบายทางการเงินมากเหมือนกับว่าช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะที่ชี้นิ้วสั่งงาน <laughs> ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการเป็นเจ้าของร้านค้านะคะหรือเป็นหัวหน้าระดับงานใหญ่ๆเนี่ยคุณค่อนข้างสุขสบายในเรื่องการงานคุณมีหน้าที่วางแผนจัดการให้เขาชี้นิ้วให้เขาทำตามที่คุณต้องการนะคะแล้วก็มีเกณฑ์ที่คุณจะเหมือนว่าเป็นผู้สั่งการอย่างเดียวไม่ต้องไปลงไปคุกคีให้หนักให้เหน็ดเหนื่อยในหน้าที่การงานมากค่อนข้างสุขสบายแม้แต่การเงินก็เหมือนกันเงินนะคะคุณมีหน้าที่สั่งจัดการให้เขาบริหารให้คุณได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะค่อนข้างสุขสบาย รวยนะชาวราศีกุมเนี่ยรวยแต่มีเกณฑ์เจ้าชู้ <laughs> ใช้เงินให้ถูกทางนะอย่าใช้เงินในทางเจ้าชู้นะชาวราศีกุมใช้ให้ถูกที่ใช้ให้ถูกทางนะถ้าคุณไปติดสาวติดกิ๊กเนี่ยคุณจะทุ่มเทเรื่องการเงินให้กับสาวให้กับกิ๊กมากเกินไปนะตัวเองไม่ได้ใช้หรอกแต่ทำให้คนอื่นใช้เพราะความเจ้าชู้ <laughs> ระวังมันมีเกณฑ์เข้ามาแทรกอย่างนี้นะคะชาวราศีกุมนะคะมีเกณฑ์ได้เงินก้อนนะไพ่สี่ถ้วยนะคะขึ้นมา มีเกณฑ์ได้เงินก้อนเข้ามาเนี่ยมันตรงกับข่าวดีด้วยบางครั้งอาจจะไม่เฉพาะเรื่องเขาเรียกว่าอะไรชาวราศีกุมไม่เฉพาะข่าวดีเรื่องการงานเรื่องธุรกิจแต่ยังข่าวดีเรื่องการเงินมีเกณฑ์ได้เงินก้อนนะอาจจะมาจากงานธุรกิจโปรเจกต์โครงการซะมากกว่าโชคลาภยังส่วนน้อยอยู่นะคะโชคลาภในเรื่องการเงินแต่น่าจะมาจากหน้าที่การงานธุรกิจโปรเจกต์โครงการต่างๆขอให้ชาวราศีกุมนะคะสมหวังสมปรารถนาในเรื่องการเงินโดยเร็วค่ะ